สวัสดีครับกลับมาที่ห้องเรียนฟิสิกส์กันอีกครั้งหนึ่งนะครับเดี๋ยววันนี้เราจะมาเรียนกันเรื่องของการเคลื่อนที่แบบ projectile ครับเริ่มต้นกันเลยนะครับ เรามาดูลักษณะสำคัญของการเคลื่อนที่แบบ projectile ก่อนว่ามีอะไรบ้างนะครับ ลักษณะสำคัญของมันอย่างแรกก็คือ เป็นการเคลื่อนที่วิถีโค้งนะครับ คำว่าวิถีโค้งในที่นี้หมายความว่า ตัววัตถุจะเคลื่อนที่ทั้งในแนวแกน x แล้วก็ในแนวแกน y เคลื่อนที่2แกนไปพร้อมๆกันนะครับโดยที่แกน x วัตถุจะเคลื่อนที่ด้วยความเร็วคงตัวนะครับ เคลื่อนที่ด้วยความเร็วคงตัวส่วนแกน y จะเคลื่อนที่โดยมีตัวความเร่งเนื่องจากสนามโน้มถ่วงกระทำกับวัตถุตลอดเวลาครับ ถ้าเราดูจากรูปนะครับ ตัวเวกเตอร์สีส้มตัวนี้คือเวกเตอร์ของความเร็วนะครับเราสามารถแยกความเร็วของวัตถุออกเป็น2แกนได้โดยการ แตกเวกเตอร์ความเร็วตัวนี้นะครับแตกเวกเตอร์เข้าแนวราบเราก็จะได้เป็น vx เท่ากับ v cos theta นะครับ แตกเวกเตอร์เข้าแนวดิ่งนะครับเราก็จะได้ vy ของเราเท่ากับ v sin theta นะครับเวลาเราแก้ปัญหาการเคลื่อนที่แบบ projectile นะครับเราจะต้องเริ่มต้นจากสังเกตที่ตัวเวกเตอร์ความเร็วก่อนว่ามันทำมุมหรือเปล่าถ้าเวกเตอร์ทำมุมเราจะต้องแตกเวกเตอร์ให้เรียบร้อยก่อนนะครับ จากนั้น เวลาเราเลือกตัวสมการการเคลื่อนที่นะครับ การเลือกสูตรคำนวณนะครับ สำหรับแกน x เนื่องจาก วัตถุเคลื่อนที่ด้วยความเร็วคงตัวเพราะฉะนั้นสมการที่เราใช้เราก็จะใช้สูตร vx เท่ากับ sx ส่วนด้วย t นั่นเองนะครับ เราสามารถแทน vx ตัวนี้ด้วย v cos theta นะครับตามที่เราแตกเวกเตอร์มาข้างบนนะครับ แทนด้วยตัวนี้ได้เลยนะครับ ส่วนแกน y เคลื่อนที่ด้วยความเร่งคงตัวดังนั้นเราก็จะใช้5สูตรการเคลื่อนที่นะครับ ทีนี้สูตรที่เรามักจะใช้บ่อยๆนะครับสูตรที่ใช้บ่อยๆจะมีอยู่2สูตรด้วยกันนะครับ sy เท่ากับ uyt บวก1ส่วน2 gt กำลัง2นะครับสูตรนี้ใช้บ่อยเลยกับอีกสูตรหนึ่งก็คือ vy กำลัง2เท่ากับ uy กำลัง2บวก 2g sy นะครับ เรามักจะนิยมใช้2สมการนี้ในการแก้ปัญหานะครับการเคลื่อนที่แกน x กับแกน y สัมพันธ์กันที่อะไรเราจะสังเกตเห็นว่าวัตถุเวลาเคลื่อนที่นะครับ เวลาที่วัตถุเคลื่อนที่ตามแนวแกน x กับแกน y จะมีค่าเท่ากันเนื่องจากเคลื่อนที่ทั้ง2แกนไปพร้อมๆกันครับนั่นแปลว่า t ในแกน x แล้วก็ t ในแกน y 2ตัวนี้มีค่า เท่ากันเสมอนะครับเวลาคำนวณ เดี๋ยวเราจะมาดูโจทย์ตัวอย่างโจทย์ปัญหากันนะครับว่าเวลาเราเจอโจทย์ปัญหาปุ๊บเราจะใช้วิธีการเหล่านี้ไปแก้ไขปัญหาโจทย์อย่างไรนะครับตัวอย่างแรกนะครับยิงวัตถุขึ้นจากพื้นแล้วก็ตกลงที่พื้นนะครับ โจทย์บอกว่ายิงวัตถุจากพื้นในแนวทำมุม 45 องศากับแนวระดับนะครับปรากฏว่าที่ตำแหน่งสูงสุดวัตถุมีความเร็ว 10 เมตรต่อวินาทีโจทย์ถามว่าวัตถุจะตกไกลจากจุดยิงเป็นระยะทางกี่เมตรนะครับ เริ่มต้นเราเขียนรูปก่อน ฟืบ วัตถุยิงจากพื้นถึงพื้นไหมครับ จากนั้นโจทย์ให้ข้อมูลมาว่า ยิงทำมุม 45 องศา แต่ยิงด้วยความเร็วเท่าไหร่ไม่รู้เราให้ความเร็วตรงนี้แทนด้วยตัว u ความเร็วเริ่มต้นนะครับ 45 องศา ข้อมูลที่โจทย์บอกเพิ่มคือความเร็วที่ตำแหน่งสูงสุดตำแหน่งสูงสุดตำแหน่งนี้นะครับมีค่าเท่ากับ 10 เมตรต่อวินาทีทีนี้ที่ตำแหน่งสูงสุดเราจะเห็นได้ว่า วัตถุพยายามเคลื่อนที่ไปทางด้านขวาไหมครับนี่คือตัวทิศความเร็วนะครับ v ตัวนี้เท่ากับ 10 เมตรต่อวินาที เราก็จะเห็นได้ว่าทิศของความเร็วตัวนี้ชี้ไปตามแนวแกน x นะครับ v ตัวนี้ก็จะมีค่าเท่ากับตัว vx ด้วยความเร็วแกน y มีไหมเราจะเห็นได้ว่าที่จุดสูงสุดของการเคลื่อนที่ตามแนวดิ่งความเร็วตามแนวแกน y จะมีค่าเป็น0เสมอไหมครับเป็นค่าเป็น0เสมอดังนั้นตัวความเร็วรวมที่จุดสูงสุดก็จะเหลือแค่ความเร็วแกน x แค่แกนเดียวนะครับ ทีนี้จากหลักการที่ว่า ความเร็วตามแนวราบของวัตถุมีค่าคงที่เสมอเพราะฉะนั้นเราก็จะได้ว่า vx เท่ากับ 10 เมตรต่อวินาทีตัวนี้ก็จะเท่ากับความเร็วเริ่มต้นตามแนวแกน x หรือ ux ตัวนี้ด้วยนะครับเท่ากับ 10 เมตรต่อวินาทีด้วยครับคงที่ทุกๆจุดดังนั้นเราจะเห็นได้ว่าถ้าเราแตกเวกเตอร์ u ตัวนี้เข้าแนวแกน x เราจะได้ว่า ux ของเราก็จะมีค่าเท่ากับ u cos 45ไหมครับ นั่นหมายความว่าตัว ux เรารู้ค่าอยู่แล้วคือ 10 เราแทนค่าลงไปได้เลยไหมครับ cos 45 มีค่าเท่ากับ root 2ส่วน 2 นั่นเองเราก็จะได้ว่าความเร็วเริ่มต้นหรือความเร็วรวมตอนยิงตอนเริ่มต้นครับมีค่าเท่ากับ 20 ส่วน root 2 เมตรต่อวินาทีนะครับย้าย 2 ขึ้นไปคูณแล้วก็ย้าย root 2 ลงมาหาร เราจะเขียนตัวสมการการเคลื่อนที่แนวดิ่งกันนะครับ ข้อมูลที่เราทราบมีอะไรบ้างนะครับแนวดิ่งถ้าเราแตกเวกเตอร์ความเร็วเราก็จะได้ว่า uy ของเราตัวนี้เท่ากับ u sin 45ไหมครับเรารู้ uy ละ2แกนสัมพันธ์กันที่เวลานะครับ แนวดิ่งเคลื่อนที่ด้วยความเร่งเท่ากับ g และสิ่งที่เราหาคือ สิ่งที่เราทราบก็คือตัว ระยะทางตามแนวดิ่งเนื่องจากวัตถุ เคลื่อนที่จากพื้นลงมาถึงพื้นนั่นแปลว่าวัตถุไม่เปลี่ยนแปลงระดับความสูงไหมครับ sy ของเราก็จะมีค่าเท่ากับ 0 ทันที เราเลือกใช้สูตร sy เท่ากับ uyt บวก1ส่วน2 gt กำลัง2นะครับเราแทน sy ตัวนี้เป็น0 uy เราแทนด้วย u sin 45 เวลาเรายังไม่ทราบว่าเท่าไหร่ไหมครับ g ตัวนี้แทนด้วยลบ10นะครับแล้วก็ t ยกกำลัง2เราทราบแล้วว่า u ของเราคือ 20 ส่วนรูท2แทนค่าลงไปเลยครับ sin 45รูท2ส่วน2คูณด้วย t ลบ 5t ยกกำลัง2รูท2กับรูท2ตัดทิ้งไปจับย้ายข้างสมการครับได้ 5t กำลัง2เท่ากับ 10t t ที่วัตถุใช้ในการเคลื่อนที่ยังไงก็ไม่เป็นศูนย์แน่นอนพอเอา t หารตลอดทั้งสมการเราก็จะได้เหลือแค่ 5t เท่ากับ 10 เพราะฉะนั้น t เดียวเราก็จะได้ 2 วินาทีครับแปลว่าวัตถุเคลื่อนที่จากจุดเริ่มต้นถึงจุดสุดท้ายใช้เวลารวมทั้งหมด 2 วินาที เราจะไปหาวัตถุหาระยะที่วัตถุตกไกลตามแนวราบตามที่โจทย์ถามนะครับเรามีสมการแนวราบอยู่แล้วแนวราบวัตถุเคลื่อนที่ด้วยความเร็วคงตัวเราใช้สมการเดียวก็คือ vx เท่ากับ x sx ส่วนด้วย t ไหมครับ vx เราทราบแล้วก็คือ 10 เมตรต่อวินาทีไหมครับ ตรงนี้ 10 เมตรต่อวินาทีเอาแทนค่าลงไปได้เลยนะครับเวลาเราก็ทราบแล้วจากที่เราคำนวณมาในแกน y ก็แทนค่าลงไปได้เลยเราก็จะได้ 10 เท่ากับ sx ส่วนด้วย t เราแทน t ด้วย 2 ก็เป็น sx ส่วน 2 เราก็จะได้ระยะตกไกลตามแนวราบย้าย2ขึ้นไปคูณเลยครับได้ผลลัพธ์เท่ากับครับเรามาต่อกันที่โจทย์ปัญหาข้อที่2นะครับอันนี้ก็จะมีความยากขึ้นจากกว่าโจทย์ข้อแรกอีกเล็กน้อยนะครับเนื่องจากเป็นกรณีที่เรายิงวัตถุที่ความสูงต่างระดับกันเรามาดูโจทย์เลยนะครับนักขับรถจักรยานยนต์ผาดโผนขับรถจักรยานยนต์ขึ้นไปตามทางลาดเอียงทำมุม37องศานะครับกับแนวระดับ เพิ่มข้อมูลเล็กน้อยนะครับตรงทางลาดเอียงตัวนี้มีความสูง 8 เมตรนะครับเติมความสูงตรงนี้เข้าไปนิดนึงนะครับ จากนั้นรถจักรยานยนต์กระโดดข้ามคูน้ำกว้าง 16 เมตรได้พอดีนะครับโจทย์ถามว่าความเร็วที่น้อยที่สุดที่รถจักรยานยนต์ตัวนี้ พุ่งตัวออกไปขณะออกจากปลายพื้นเอียงไปแล้วเนี่ยมีค่าเป็นเท่าไหร่เริ่มต้นเรา วาดรูปตามสถานการณ์ที่โจทย์ให้ก่อนนะครับก็จะมีทางลาดเอียงไหมครับทำมุม37องศาสูง8เมตรนะครับแล้วก็มีคูน้ำ กว้าง16เมตร ครับ รถมอเตอร์ไซค์ก็จะ เคลื่อนที่ขึ้นไปบนพื้นเอียงไหมครับจนกระทั่งถึงปลายพื้นเอียงปุ๊บตัวความเร็วของรถมอเตอร์ไซค์ตอนที่หลุดออกจากปลายพื้นเอียงตัวนี้ก็จะมีทิศทางทำมุม37องศาด้วยนะครับเท่ากับมุมของพื้นเอียงนะครับ พอรถมอเตอร์ไซค์เคลื่อนที่ไปปุ๊บ ความเร่งจากสนามโน้มถ่วงก็จะทำให้มอเตอร์ไซค์เคลื่อนที่เป็นวิถีโค้งนะครับแล้วก็มาถึงฝั่งตรงข้ามได้พอดี นะครับสถานการณ์โจทย์เป็นลักษณะนี้ ทีนี้ เริ่มต้น เราจัดการ แตกเวกเตอร์ความเร็วก่อนนะครับสมมุติความเร็วต้นให้เป็น u เราแตกเวกเตอร์ความเร็วเข้าแนวราบเราก็จะได้ u cos 37ไหมครับตั้งชื่อมันว่า ux ซะนะครับแตกเวกเตอร์ความเร็วเข้าแนวดิ่งuy เท่ากับ u sin 37นะครับ ทีนี้เราแตกเวกเตอร์เสร็จเรียบร้อยเราจะตั้งสมการแล้ว สมการแนวราบก่อนเลยไหมครับ sx เท่ากับ ux คูณด้วย t นะครับ sx เท่ากับ ux คูณด้วย t sx มีค่าเป็นเท่าไหร่ โจทย์ให้ข้อมูลมาแล้วครับอยู่ตรงนี้นั่นเอง16 เมตรตรงนี้นั่นเองคือ sx นะครับระยะตกไกลตามแนวราบนะครับ ux เราแตกเวกเตอร์มาแล้วนะครับเราเอาข้อมูลทั้ง2ตัวนี้แทนลงไปในสมการเลยครับแทนลงไปเลยเราก็จะได้16เท่ากับ u cos 37แล้วคูณด้วย t นะครับเราแทนค่า cos 37ลงไปเลย cos 37เท่ากับ4ส่วน5นั่นเองนะครับเราจับย้ายข้างสมการเราจะได้ ut เท่ากับ16คูณ5ส่วน4ผลลัพธ์ได้20นั่นเองครับเป็นสมการที่1ต่อมาเรามาทำแนวดิ่งครับสมการแนวดิ่ง แกน y แกน y เรารู้อะไรบ้างโจทย์ให้ข้อมูลอะไรบ้าง อย่างแรกมีระยะ ความสูงถูกไหมครับระยะความสูง8เมตรตัวนี้ คือตัว sy นั่นเอง ความเร็วต้น uy เราแตกเวกเตอร์มาแล้วเรามี uy นะครับ อย่าลืมว่า2แกนเชื่อมกันที่เวลาเพราะฉะนั้นมีพจน์ตัว t เพิ่มเข้ามาอีก1ตัวนะครับ แล้วก็แนวดิ่งวัตถุเคลื่อนที่ภายใต้สนามโน้มถ่วง g ไหมครับเรามีอยู่4ตัวแปรเพราะฉะนั้นเลือกสูตรอะไรดีครับน้องๆน่าจะตอบกันได้แล้ว sy เท่ากับ uy t บวก1ส่วน2 gt กำลัง2นั่นเองนะครับเราแทนค่าตัวแปรลงไปเลยทีนี้จุดที่ต้องระวังคือตัว sy เพราะว่าเราจะเห็นได้ว่า จุดที่วัตถุ ตกลงสู่พื้นกับจุดเริ่มต้น อยู่ต่างระดับกันและจุดสุดท้ายอยู่ต่ำกว่าจุดเริ่มต้น อยู่ต่ำกว่านะครับเพราะฉะนั้นถ้าอยู่ต่ำกว่าปุ๊บ sy ตัวนี้เราจะต้องแทนเครื่องหมายเป็น ลบนั่นเองนะครับอย่าลืมต้องใส่เครื่องหมายลบด้วยตัวนี้แทนด้วย ลบ8นะครับ uy โจทย์ให้มาแล้ว u sin 37 คูณด้วย t นะครับบวกด้วย1ส่วน2 g แทนด้วยลบ10ครับทิศลงแทนด้วยเครื่องหมายลบ t ยกกำลัง2เราแทนค่าตรีโกณมิติลงไปลบ8เท่ากับ u กับ t ขอกรุ๊ปเป็นกลุ่มเดียวกันก่อนนะครับ sin 37 3ส่วน5แทนลงไปพจน์หลัง2ตัดกับลบ10กลายเป็น ลบ 5t ยกกำลัง2ทีนี้ เราสังเกตเห็นอะไรไหมครับ ถึงตรงนี้มีใครสังเกตเห็นอะไรไหม เอ๊ะมันมีพจน์อะไรที่มันหน้าตาคล้ายๆกันไหมหลายคนน่าจะมองเห็นแล้วนะครับว่า ในสมการที่เราสร้างขึ้นมีพจน์ u กับ t คูณกันอยู่ไหมครับแล้วก็สมการที่1ของเราก็ มี ut เหมือนกันหน้าตาเหมือนกันเป๊ะเลยนะครับ ut มีค่าเท่ากับ 20 นั่นเองเราจะเอาเลข 20 ตัวนี้แทนลงไปในสมการที่2ครับผมที่เราสร้างขึ้นเมื่อสักครู่นี้นะครับดังนั้นเราก็จะได้ว่าลบ8เท่ากับ20คูณ3ส่วน5ลบ 5t ยกกำลัง2 20คูณ3ส่วน5ได้เท่าไหร่ครับ คิดไวๆ12นั่นเองถูกไหมครับ ครูสลับข้างสมการเล็กน้อยกลายเป็น 5t กำลัง2เท่ากับ8ตัวนี้เครื่องหมายลบย้ายมาบวกกลายเป็น20ไหมครับ ย้าย5ลงไปหารเลยครับได้ t กำลัง2เท่ากับ4เพราะฉะนั้น t เดียวก็จะได้2วินาที ไหมครับ ทีนี้2วินาทีตรงนี้ยังไม่ใช่คำตอบครับเพราะสิ่งที่โจทย์ถามคือ ความเร็วต้นไหมครับความเร็ว u ตัวนี้ทีนี้ทำยังไงดีล่ะทำไงดี สังเกตเห็นว่าเหมือนเดิมเลยตัวพจน์ ut ที่เรา สร้างไว้ในสมการที่1ไหมครับ ut ตัวนี้เรารู้ค่า t แล้วคือ2วินาที นะครับเราก็เอาค่า t ตัวนี้แทนกลับลงไปในสมการที่1ครับ เราก็จะได้ว่า u แทน t ตัวนี้ด้วย2เลยครับเท่ากับ20เพราะฉะนั้นจับย้าย2มาหารเราก็จะได้คำตอบเลยครับ u ของเรามีค่าเท่ากับ10เมตรต่อ วินาทีนั่นเองเห็นว่ามีความซับซ้อนขึ้นมาอีกเล็กน้อยนะครับเราต้องช่างสังเกตนะครับเวลาเราแก้โจทย์ปัญหานะครับในตัวอย่างที่3ครับเป็นกรณีที่ยิงวัตถุขึ้นเนินเอียงนะครับสถานการณ์โจทย์นะครับขว้างวัตถุจากปลายพื้นเอียงทำมุม30องศากับแนวระดับนะครับด้วยความเร็ว30เมตรต่อวินาทีทำมุม30องศากับแนวพื้นเอียงนะครับ วัตถุเคลื่อนที่ในอากาศใช้เวลานานกี่วินาทีและตกไกลบนพื้นเอียงที่ระยะห่างกี่เมตรนะครับ ปลายในที่นี้เป็นปลายด้านล่างนะครับปลายด้านล่างเพราะฉะนั้นเราวาดรูปตามโจทย์เลย พื้นเอียงทำมุม30องศา ยิงวัตถุจากปลายด้านล่างนะครับ โค้งขึ้นไปปึ้ง ลักษณะนี้ ตัวความเร็วโจทย์ให้มาแล้วนะครับทำมุม30องศากับแนวพื้นเอียง ทำมุม30องศาเอียงๆลักษณะนี้นะครับความเร็วเริ่มต้นโจทย์ให้มาคือ30เมตรต่อวินาที สิ่งที่โจทย์ต้องการทราบคือเวลาไหมครับ t แล้วก็ระยะตกไกลตามแนวพื้นเอียงให้เป็น s แล้วกันครับ ตามรูปก็คือระยะเอียงๆตรงนี้ไหมครับ ระยะเอียงๆตรงนี้ ทีนี้ทำยังไงดีล่ะ ปกติเราแก้ปัญหา projectile มันไม่มีกรณีที่เป็นเอียงๆลักษณะนี้นะครับ ทีนี้ไม่ยากเลยเราใช้หลักการเหมือนเดิมเลยครับ เริ่มต้นเราจะเห็นได้ว่าตัวความเร็วทำมุมอยู่เราจะต้องจัดการแตกเวกเตอร์ความเร็วก่อนแต่เวลาเราแตกเวกเตอร์เหมือนเดิมครับเราต้องยึดตามแนวแกน x แล้วก็แกน y ของเรานั่นแปลว่าถ้าเราสังเกตเวกเตอร์ความเร็วตัวนี้มันจะทำมุม รวมกันแล้วเท่ากับ 60 องศาถูกไหมครับ60 องศากับแนวพื้นเอียงเพราะฉะนั้นเราก็จะใช้มุม 60 นี่แหละนะครับแตกเวกเตอร์เลยเข้าแกน x เราก็จะได้ ux เท่ากับ u cos 60ถูกไหมครับu ให้มาแล้วคือ 30 cos 60 ก็คือ1ส่วน2เราก็จะได้ ux ของเราเท่ากับ 15 เมตรต่อวินาที นะครับ แกน y บ้างครับทำเหมือนเดิมเลย แตกเวกเตอร์ความเร็วออกมา ขอเขียนตรงนี้แล้วกัน เราจะได้ uy ของเราเท่ากับ u sin ใช้มุมทั้งหมดนะครับ60 องศา u แทนด้วย 30 sin 60 รูท3ส่วน 2 เราจะได้ uy เท่ากับ 15 รูท3 เมตรต่อวินาที เราแตกเวกเตอร์ความเร็วเรียบร้อยแล้วข้อควรระวังต้องใช้มุมรวมนะครับ ไม่ใช่มุมยิงนะระวังดีๆต่อมาเราเขียนสมการการเคลื่อนที่เลยครับเริ่มจากแนวราบก่อน sx เท่ากับ ux คูณด้วย t ใช้สูตรเดียวเลยเพราะว่าความเร็วของวัตถุมีค่าคงที่ตามแนวราบนะครับ ทีนี้ sx เรายังไม่รู้ค่าว่าเป็นเท่าไหร่เราติดไว้ก่อน ux เราคำนวณมาแล้วคือ 15ไหมครับ15ตรงนี้ 15 แทนค่าลงไปเลย เวลายังไม่รู้ว่าเท่าไหร่เราก็ติดเป็นสมการที่ 1 ก่อน นะครับ แกน y ครับเราเลือกใช้สูตรเดิมเลย sy เท่ากับ uyt บวก1ส่วน2 gt กำลัง2นะครับจะเห็นว่าสูตรนี้ใช้บ่อยมากเลยนะครับ sy เราก็ยังไม่รู้ค่าว่าเท่าไหร่เราติด sy ไว้ก่อน uy คำนวณมาแล้วครับคือ5รูท3ไหมครับใส่ค่าลงไปเลย15รูท3คูณด้วย t ซึ่งยังไม่รู้ว่าเท่าไหร่นะครับ g ทิศลงเสมอแทนด้วยลบ10นะครับ จัดฟอร์มสมการสักเล็กน้อยเราจะได้ sy เท่ากับ15รูท3 t ลบ 5t ยกกำลัง2เป็นสมการที่2 ทีนี้เราจะเห็นได้ว่า ปัญหาของเรามีความซับซ้อนขึ้นถูกไหมครับ เพราะว่าเรามีตัวแปรกันที่3ตัวแปรเลยก็คือ sx sy แล้วก็ t แน่นอน 3 ตัวแปร 2 สมการแก้ไม่ออกแน่นอนนะครับ เราต้องหาสมการที่ 3 ช่วย ทีนี้หาจากไหนล่ะ เรามาสังเกตตัวสามเหลี่ยมมุมฉากครับตัวสามเหลี่ยมมุมฉาก เราจะเห็นได้ว่าเรารู้มุมสามเหลี่ยมถูกไหมครับ คือ 30 sx ระยะตกไกลตามแนวราบ แล้วก็ sy ระยะตกไกลตามแนวดิ่ง เป็นตัวแปรที่อยู่ในสมการที่ 1 กับสมการที่ 2 เราลองมาดูสิครับว่า sx sy แล้วก็มุม 30 สัมพันธ์กันลักษณะไหนครับลองคิดนิดนึง ใช้ตรีโกณมิติช่วยนะครับ เราก็จะเห็นได้ว่า ถ้าเราเทียบอัตราส่วนของ sy กับ sx มันก็คือค่า tan นั่นเองถูกไหมครับ เราจะได้ว่า tan 30 คือ sy ส่วนด้วย sx tan 30 เปิดตารางตรีโกณเลยครับ มีค่าเท่ากับ 1 ส่วน root 3 นั่นเองนะครับ ทีนี้ sy กับ sx มีค่าเป็นเท่าไหร่ล่ะ เราก็เอาสมการที่ 1 กับสมการที่2ไหมครับที่มีค่า sx กับ sy อยู่แล้ว ไหมครับ sx อยู่นี่ sy อยู่นี่ เราแทนลงไปเลยในสมการตรีโกณมิติที่เราตั้งขึ้นเมื่อสักครู่นี้ไหมครับ แทน sx ตัวนี้ด้วย 15t นะ 15t แล้วก็แทน sy ด้วย 15 root 3t ลบ 5t กำลัง2แทนค่าลงไปเลย 15 root 3t ลบ 5t กำลัง2หารด้วย 15t เราจะเห็นได้ว่าพจน์ฝั่งขวามีตัวแปร t ถูกไหมครับ เราก็ ตัด ตัวแปร t เลยนะครับ เราจะได้สมการเหลือแค่ 1 ส่วน root 3เท่ากับ 15 root 3ลบ 5t ส่วน 15เหลือตัวแปรเดียวแล้วนะครับ คราวนี้แก้สมการได้แล้ว นะครับ เราเอา 15 นะครับ ย้ายขึ้นไปคูณเลยครับ แล้วก็รูท3ย้ายขึ้นมาคูณคูณทะแยงนะครับ ลักษณะนี้ คูณไขว้เลย เราก็จะได้ 15 เท่ากับ 15 รูท3คูณรูท3อีกทีนึง กลายเป็น 15 คูณ 3 เท่ากับ 45 เท่านะครับ รูท3คูณกับ 5 พจน์หลังก็จะเป็น5 รูท 3t นะครับ จับย้ายข้างสมการเลยครับ ได้5 รูท 3t เท่ากับ 15 ย้ายมาลบกลายเป็น 30 เพราะฉะนั้น t จับย้าย5 รูท 3ไปหารเลยครับ เราก็จะได้ 6 ส่วนรูท 3 วินาที เราจะมาหาระยะตกไกลบนพื้นเอียงกันต่อครับ เริ่มต้นเราได้ตัวเวลามาแล้วถูกไหมครับคือ6ส่วนรูท3วินาที จากนั้นเรามีตัวสมการแกน x อยู่ในสมการที่ 1 ก็คือ sx เท่ากับ 15t ถูกไหมครับเราหาระยะตกไกลตามแนวราบก่อนสักนิดนึงแทนค่า t ลงไปครับ เราก็จะได้ 90 ส่วน รูท3เมตรถูกไหมครับ90ส่วนรูท3เมตรทีนี้สิ่งที่จะต้องการคือระยะที่ตกไกลบนพื้นเอียงหรือระยะ s ตัวนี้ ที่วงกลมสีชมพูตัวนี้นะครับระยะ s เราใช้ อัตราส่วนตรีโกณมิติช่วยนะครับ ระยะตกไกลบนพื้นเอียงระยะ s sx เราทราบแล้วไหมครับคือ90ส่วน รูท3แล้วเรารู้มุมของสามเหลี่ยมด้วยคือ30องศา ลองคิดดูสิครับว่า s กับ sx แล้วก็มุม30องศาสัมพันธ์กันในรูปแบบไหนครับ เราก็จะได้ว่า s กับ sx สัมพันธ์กันในรูปของ cos นั่นเองถูกไหมครับ cos 30 เท่ากับ sx ส่วนด้วย s เพราะฉะนั้น s เดียวก็จะมีค่าเท่ากับ sx หารด้วย cos 30แทนค่าลงไปเลยครับ90ส่วนรูท3ถูกไหมครับ cos 30 รูท3ส่วน2ถูกไหมครับ เปลี่ยนหารเป็นคูณกับเศษเป็นส่วนครับกลายเป็น2ส่วนรูท3คิดเลขเล็กน้อยผลลัพธ์ได้เท่าไหร่ รูท3คูณรูท3ได้3ถูกไหมครับ3ตัดกับ90เหลือ30คูณ2ก็กลายเป็น60เมตรนั่นเองเป็นคำตอบครับ เราก็จะเห็นได้ว่าพอเป็นโจทย์ปัญหาประเภทยิงขึ้นพื้นเอียงเราจะต้องใช้ถึง3สมการถูกไหมครับมีความซับซ้อนเข้าไปอีกเล็กน้อยนะครับแต่คิดว่าน้องๆน่าจะพอทำกันได้อยู่นะครับ เดี๋ยวเรามาสรุปบทเรียนกันครับวันนี้ว่าเราเรียนอะไรกันไปบ้างนะครับ การเคลื่อนที่แบบโปรเจคไทล์นะครับ เป็นการเคลื่อนที่ทั้งแนวราบแล้วก็แนวดิ่งไหมครับคอนเซปต์สำคัญคือแนวราบวัตถุเคลื่อนที่ด้วยความเร็วคงตัวนะครับสูตรที่ใช้สูตรเดียวครับก็คือ sx เท่ากับ uxt ถูกไหมครับส่วนแกน y วัตถุเคลื่อนที่ภายใต้สนามโน้มถ่วงครับสมการเราจะใช้5สูตรการเคลื่อนที่แต่ว่าเรามีสูตรที่นิยมใช้บ่อยๆก็คือ sy เท่ากับ uyt บวก1 2 gt กำลัง2แล้วก็ vy กำลัง2เท่ากับ uy กำลัง2บวก 2gsy ครับนะครับสองสูตรนี้ใช้บ่อยมากเลยนะครับก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับบทเรียนวันนี้เดี๋ยวเรามาพบกันใหม่ในสัปดาห์หน้านะครับในเรื่องของการเคลื่อนที่แบบวงกลมครับสวัสดีครับ